การออกมาเสนอทางออกวิกฤตประเทศโดยกลุ่มรัฐบุคคลอีกครั้งดูเหมือนจะถูกตั้งคำถามจากสังคมถึงความเหมาะสมกับการดึงสถาบันเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองในมุมมองของนักรัฐศาสตร์นะครับก็เห็นว่าเป็นการเติมความขัดแย้งมากยิ่งขึ้นในสังคมขณะที่แกนนำคณะบุคคลก็ยืนยันว่าเป็นความหวังดีที่ต้องการให้ประเทศมีทางออกชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณณัฐวุฒิ กล่ำเจริญ
หารและท่านผู้นำในสังคมอื่นๆแล้วแต่ท่านจะเป็นทางลับก็ดีทางเปิดเผยก็ดีแล้วก็ร่างพระบรมราชโองการ ทูลเกล้าเพื่อลงพระปรชัย ผมเชื่อว่าในฐานะที่องค์ ท่านเป็นองค์พระประมุขของชาติที่สำคัญที่สุดก็คือด้วยพระบารมีของท่าน พระองค์ท่านจะรับสั่งอย่างไรก็ตามคนไทยทั้งประเทศจะต้อง เชื่อฟังและยอมรับเหตุการณ์ก็จะคลี่คลายเหมือนกับที่แล้วมาขอขอบคุณครับขอเชิญ
ถือเป็นความพยายามอีกครั้งของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าเป็นคณะรัฐบุคคล พยายามเสนอทางออกของบ้านเมือง ที่คิดว่าจะเป็นคำตอบสุดท้ายของการแก้ไขปัญหา หากสถานการณ์บ้านเมืองเดินสู่สุญญากาศทางการเมือง ด้วยการดึงพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ มาช่วยคลี่คลายสถานการณ์ เป็นผู้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม และรับสนองพระบรมราชโองการ แนวแก้ไขวิกฤตการณ์ของบ้านเมือง แต่ดูเหมือนแนวทางดังกล่าวกำลังถูกตั้งคำถามจากสังคมอีกครั้ง ถึงความเหมาะสมกับการดึงสถาบันมายุ่งเกี่ยวกับการเมือง แต่ในมุมมองของผู้ก่อตั้งคณะรัฐบุคคล อย่างพลเอกสายหยุดเกิดผล กลับเห็นว่าแนวทางนี้เป็นทางออกที่ดีที่สุดกับการยุติความขัดแย้ง และทุกฝ่ายเกิดการยอมรับ ด้วยการพึ่งพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จริงๆแล้วคณะรัฐบุคคลเนี่ยอยากให้พลเอกเปรมทำอะไรฮะถ้าชี้ชัด
แล้วไงเอาไง ก็ร่างพระบรมราชโองการขึ้นไปที่
ๆครับ
ว่าจะท่านคือผมเชื่อในบารมีที่เรียกร้องนี่เรียกร้องเพื่อให้ อาศัยบารมีของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว เข้าใจไหมว่าท่านจะตรัสว่ายังไง แล้วผมเชื่อว่าด้วยพระบารมีแล้วก็คนจะยอมรับ
แม้ข้อเสนอของคณะรัฐบุคคลจะเป็นความหวังดีที่ต้องการให้ประเทศมีทางออก แต่นายสุขุมนวลสกุล นักรัฐศาสตร์เห็นว่าแนวทางนี้ไม่แตกต่างกับกลุ่มกปปส.และยิ่งเป็นการสร้างปัญหาเติมเชื้อไฟให้สถานการณ์ครุกรุ่น เพราะแนวทางที่เสนอล้วนไม่ใช่วิถีทางตามระบอบประชาธิปไตย
ข้อ1ข้อ2มันก็เป็นไปไม่ได้แล้วข้อ3มันจะเป็นไปได้ไง การที่เขาออกข้อ3มาเนี่ยแสดงว่าเขาเห็นแล้วว่าข้อ1ข้อ2มันเป็นไปไม่ได้นั่นคือให้ใครก็ไม่รู้มารับสนองพระราชโองการผลนี้ก็จะอ้างคำว่ารัฐ มันสร้างปัญหาใหม่ มันสร้างปัญหา มันไม่ได้แก้ปัญหา มันจะทำให้กลุ่มคนที่ ไม่ยอมรับหลักการนี้ออกมาต่อต้าน ซึ่งก็มีการแสดงตัวแล้วว่าคน กลุ่มที่มีพลังนี่ก็ บางกลุ่มนี่ชัดเจนว่าเขาไม่รับหลักการนี้ เพราะฉะนั้นทันทีที่มันเกิดขึ้นก็ถูกต่อต้านตั้งแต่วินาทีแรก
การขอให้พลเอกเปรมเป็นผู้เสนอและรับสนองพระบรมราชโองการพระราชวินิจฉัยถึงแนวทางการแก้ไขวิกฤตของประเทศจะเป็นความหวังดีที่กลุ่มคณะรัฐบุคคลมองว่าจะทำให้ประเทศดีขึ้นแต่ข้อเสนอทั้งหมดอาจไม่สามารถทำได้ตามแนวทางของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและยังเป็นการดึงสถาบันเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมืองโดยมิบังควร ทั้งที่จริงแล้วสถานการณ์ขณะนี้เกิดจากการไม่เคารพกฎหมายของคนบางกลุ่มและแนวทางที่หาข้อยุติได้โดยเร็วและให้ความเป็นธรรมมากที่สุดนั่นคือการเลือกตั้งเคารพเสียงของประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจตัวจริง ณัฐวุฒิ กล่ำเจริญ NBT News Focus